ไอ้เหี้ยเออเข้ามาแล้ว คือเยอะจริงๆไว้ เข้ามา
มึงมึงขยับแรงๆดิ
ไม่โดนตรงฝ่ามือก็ได้
ถ้าเกิดอย่างนี้มันจะไม่เห็นอะไรเลย
ปาก
นี่ ไอเวิร์ดแชมป์
ช่างภาพท่านหนึ่งค่ะ
เฮ้ยกูกูเห็นกูเห็นมีมีไอด้วย
หึ
โอ้ย
เคมึงถือดี มันจะขึ้น
เห็นโทรศัพท์
มึงเรียกมันว่าอะไรนะ
ไม่เป็นไรอิงเดี๋ยวไปตัดรูปเอา
เจ
เจ๊ก
ทีมช่วยเพื่อนดิ
ฟิวโรสารฟิวน่าจะชัดนะ
ไม่ถือไว้นั่นแหละให้คนถือเยอะดิ
เมื่อไหร่จะใส่
เออมีหน้าที่อะ
มันไกลไปป่ะ
ก็เป็นผู้ช่วยไงผู้ช่วยผู้ทดลอง
ปวดตาว่ะไอ้เหี้ยแว่นแม่งสายตาเอียง
กันละอองไป
กูเห็นมันเหมือนแบบว่าสู้ๆซ่าๆอย่างนี้ด้วยเหี้ย
สู้ๆซา
นี่กูเห็นแบบสู้ๆซ่าๆอย่างนี้แหละ
โอ้ กล้องไอ้ฟิวมันซูมดี
ไม่เห็นมั้ยไม่ไม่ไม่เห็นไหมไม่เห็นไหม
ถือไปเรื่อย
น่ายิงกับคุณดิ
ใคร
นี่ดูดิ
ที่เหรอที่เหรอ ที่มึงทำทำถ่ายดิ
ไอ้ถึงน้ำพี่เหรอ แน่ใจทำมึงถ่ายอยู่อะ
สองนาทีแล้ว
อย่าเข้าไปใกล้มากนะ
เมื่อยแล้วสิ
กว่าจะใส่อะไม่ เมื่อยอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว้าว
ว้าว มีการวันทูทีด้วยนะ
นี่ดูดูดูเซลฟี่เซลฟี่
โอ้ย
ฮาริสเขายกขึ้นมาถ่ายกันข้างบนแล้ว กูสามนาทีแล้ว ส่งแกจับเวลาไหม กี่นาที
มึงจะยกถุงไปไหนวะไอ้เหี้ย
ฮะเดี๋ยวมันดูไม่เป็นศาสดาเลย เออ เนี่ย มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ว่าไม่มีเราต่อไป อย่าใกล้เกิน
มันขยับลงมา
ทำไมมือกูตกไปเรื่อยเลยไอ้สัส
อันคุณเสร็จ
โอ้ทัน
เดิมไหม
ทันไม่ถ่ายรูปแล้ว
อ๋อ
ทันนี้ทันนี้ไม่ถ่ายรูปแล้ว ทันนี้เลิกถ่ายรูปแล้ว
เราเราเราไม่น่าดูเป็ดเหรอ
มันยังไม่ใส่เลย โอ้ยเจ็บ